สวัสดีครับเพื่อนๆชาวออนไลน์ทุกๆท่านนะครับก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่23ตุลาคม2565นะครับ สวัสดีทุกท่านชาวออนไลน์นะครับ มีโอกาสวันนี้ก็สัพเพเหระครับอยากจะมา ชวนกันคุยนะครับเรื่องของการศึกษานะครับจุดเริ่มต้นของการศึกษาในความคิดนะครับในทัศนะ ของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คนเราการศึกษาเรียนรู้กันเยอะมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องของจุดเริ่มต้นของการศึกษานะครับก็ สมัยอดีตที่จำความได้นะครับ ที่จำความได้สมัยก่อนเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าการที่เราเนี่ย จะเติบโตหรือว่าปรับปรุงพัฒนาหรือ จะเปลี่ยนอนาคตของตัวเองได้เนี่ยเราต้องมีการศึกษา เราต้องมีวุฒิการศึกษาไอ้ตัววุฒินี่แหละจะเป็นใบเบิกทางนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยคนที่ต่างจังหวัดเนี่ย มีโอกาสไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียนเนาะ คนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนเนี่ยเขาก็จะทำอาชีพตามเขาเรียกว่าตาม ครอบครัว ตามพ่อแม่เราตาม ญาติญาติหรือว่า สิ่งที่ส่งทอดให้เรานะครับคนสมัยก่อนจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราไม่ได้รับการศึกษาต่อเราก็ทำอาชีพที่พ่อแม่เราให้มา พ่อแม่เราทำอะไรกันแล้วแต่เราก็ทำอาชีพนั้น ส่วนหลายๆท่านที่มีโอกาสจบการศึกษานะครับก็จะสามารถเอาวุฒิการศึกษาเนี่ยไปเป็นใบเบิกทางให้กับตัวเราเองได้นะครับบางคนก็ จบวุฒินี้นะไปทำงานตรงนั้นไปทำงานตรงนี้ส่วนคนที่เรียนไม่จบนะครับก็ จะไม่มีโอกาสนะครับจะไปทำงานต้องไปทำงานที่แบบเลือกไม่ได้นะครับไปทำงานพวก ใช้แรงงานนะครับส่วนคนที่จบมานะครับก็จะทำงานในส่วนของออฟฟิศต่างๆไปเข้าข้าราชการไปทำงานแบงค์นะครับเขาจะมีโอกาสมากกว่า นี่คือสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราอยากที่จะเขาเรียกว่าอะไร ขยับตัวเองให้มีเขาเรียกให้มีรายได้ที่ดีให้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาสิ่งสำคัญอันดับแรกเราต้องมีวุฒิการศึกษาเพื่อเป็นใบเบิกทางให้เราไปสู่สิ่งต่างๆเมื่อวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปนะครับโลกเปลี่ยนไปไวมากแล้วก็หลายๆคนนะครับก็ มีโอกาสได้เรียนรู้มีโอกาสได้เรียนจบวุฒิการศึกษาเพราะฉะนั้นไอ้วุฒิการศึกษาปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีผลเลยเพราะว่าทุกคนเรียนจบหมดทุกคนจบปริญญาตรีจบปวส จบปริญญาโท จบปริญญาเอกทุกคนจบเหมือนกันหมดเพราะนั้นเนี่ย ปัจจุบันวุฒิเนี่ย ถามว่า สำคัญไหมสำคัญทำให้เราเข้าไปในองค์กรใดองค์กรหนึ่งได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้มันไม่ใช่เพียงแค่วุฒิ มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรความอุตสาหะของตัวเองความใฝ่รู้ของตัวเองความมุ่งมั่นของตัวเองนะครับเมื่ออยู่ในองค์กรนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เติบโตในองค์กรได้เพราะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ถึงมีวุฒิก็ใช่ว่าจะสำเร็จยุคแรกๆเลยนะครับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเองได้คุณต้องมีวุฒิเป็นใบเบิกทางที่จะทำให้เราไปสู่องค์กรใดองค์กรหนึ่ง พอผ่านมาปุ๊บเนี่ย วุฒิสำคัญไม่สำคัญแต่มีวุฒิก็ใช่ว่าจะสำเร็จ ประสบความสำเร็จในองค์กรนั้นคุณต้องมีความมุ่งมานะเพราะว่าแต่ละคนก็มีวุฒิการศึกษาเท่านั้นนะไม่มีใครไม่มีวุฒินะ สมัครงานไปปริญญาตรีปริญญาโทปวสด็อกเตอร์ต่างคนต่างสมัครเข้าไปเพราะนั้นวุฒิเนี่ย เป็นใบเบิกทางแต่คุณจะสำเร็จหรือไม่นั้น มันอยู่ที่ว่าเรามุ่งมั่นเราเรียนรู้เรารู้ในสายงานนั้นหรือเปล่านี่คือตัวสำคัญอย่างหนึ่ง และเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วเราก็จะเติบโตในองค์กรนั้นๆที่เราดูแลอยู่ ผ่านมายุคปัจจุบันนะครับ ยุคปัจจุบันก็ต้องบอกว่าโอ้โห ถ้าจะล้างแนวความคิดเดิมๆหมดเลยนะ แนวความคิดเดิมๆที่ว่า สมัยก่อนคุณต้องมีวุฒินะ วุฒิหนึ่งใบเนี่ย ถึงจะเข้าองค์กรได้ คุณเข้าไปในองค์กรได้คุณถึงจะมีรายได้ทำรายได้ได้แต่สมัยเนี้ยความคิดแบบนั้นเนี่ย ต้องล้างออกเลยเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคเรียกว่า ออนไลน์อ่ะ เมื่อสมัยก่อนการที่เราจะหาเงินได้เนี่ย ถึงแม้เป็นเจ้าของห้างนะก็ต้องจ้างลูกน้องไปเปิดห้าง เวลาทำงานก็ช่วงเปิดห้างช่วง 10 โมงปิดช่วง 4 ทุ่มเวลางานแค่นี้ คนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยถึงแม้มีวุฒิก็แล้วแต่นะ เราก็ต้อง ไปทำงานจะตอกบัตรหรือไม่ตอกบัตรก็แล้วแต่8 โมงต้องทำงาน 6 โมงกลับบ้านทุ่มหนึ่งกลับบ้านแล้วแต่ นี่คือเวลาทำงาน แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องไป เข้าออฟฟิศ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำงาน เราสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้เพราะนั้นเนี่ยยุคนี้เป็นยุคที่วุฒิการศึกษา ความรู้ แทบจะไม่มีความจำเป็นเลย เราเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่เราชอบอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราเริ่มต้นทำนะครับแล้วตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆเนี่ยเราจะสามารถทำได้ยุคก่อนนั้น คนที่มีความรู้จะมีโอกาสคนที่มีวุฒิจะมีโอกาส ยุคถัดมาถึงมีวุฒิมีความรู้ถ้าคุณไม่มุมานะคุณไม่มุ่งมั่น โอกาสนั้นก็ถือว่ายากมากๆเลยแต่ยุคนี้ ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิ โอกาสมันมาพร้อมๆกันอย่างหลายๆท่านอยากสังเกตเห็นนะว่า คนที่เป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะ บางคนจบป.6 ก็มีนะม.6 ก็มีนะแต่สมัยก็สร้างรายได้ได้10 ล้าน100 ล้านพันล้าน ถึงจะเทียบสมัยก่อนถ้าไม่มีโลกออนไลน์เนี่ย คนที่จบแค่ป.6 หรือม.6 เนี่ย ไม่มีทางเลยนะที่จะแบบสร้างรายได้ได้ขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เจ้าของกิจการนะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของกิจการเพราะนั้นเนี่ย ก็เพียงแค่สรุปว่า อยากจะมาชวนคุยว่าการศึกษาครับ แท้จริงแล้วการศึกษาเนี่ย เพียงเพื่อให้เรามีความรู้ เมื่อเรามีความรู้เราจะสามารถนำความรู้ตรงนี้ ไปใช้ต่อเนื่องได้ นำความรู้ไปสร้างรายได้ให้กับเราเราได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่น นี่คือการศึกษา แต่ยุคนี้ต้องบอกว่าความรู้มันเยอะมาก ต่อให้เราไม่เรียนมหาลัยก็แล้วแต่นะแต่ความรู้มันสามารถหยิบจับได้ตรงไหนก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมัยก่อนเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่า อยากเรียนให้เก่งต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ทุกวันนี้มีติวเตอร์มีทุกอย่าง อยากลูกไม่เก่งใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยถ้าลูกเราไม่เก่งเราอาจจะบอกว่า ก็แกบุญมีแค่นี้ เกิดมาได้แค่นี้นี่คือสมัยก่อนเนาะคือไม่รู้ว่าจะสามารถจะทำยังไงให้ลูกตัวเองเก่งได้แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยถ้าลูกเราไม่เก่งอ่ะเราก็จะเอาลูกเราเนี่ยเข้า ติวเข้าเรียนพิเศษเห็นไหม เพราะฉะนั้นยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของต้องไปหาความรู้เพราะความรู้มันอยู่รอบตัวคุณจะหยิบจับมาจากตรงไหนก็ได้ถามจริงๆว่าทุกวันนี้ใครไม่รู้บ้างว่า ลดความอ้วนต้องทำยังไง มีใครไม่รู้ไหมครับ ยากเนาะผมเชื่อว่าทุกคนรู้หมดอะ ลดความอ้วนต้องทำยังไงรู้ ทำยังไงให้สุขภาพแข็งแรงรู้ไหม รู้เราไม่จำเป็นต้องเรียนอะแต่คำถามที่เกิดขึ้นคือว่า ทำไมเราถึง ยังอ้วนอยู่ คนที่ชอบอ้วนก็ไม่ได้อะไรนะชอบอ้วนก็อ้วนไปแต่ความหมายคือว่า ทุกคนรู้หมดนะว่า ถ้าอยากผอมต้องทำยังไง คำถามคือทำไมไม่ผอม ถ้าอยากสุขภาพแข็งแรงต้องทำยังไง ทุกคนก็ยังอ่อนแออยู่ ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเป็นต้องทำยังไง ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อยู่ นี่คือกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของความรู้แล้ว ยุคที่ผ่านมาการศึกษาวุฒิการศึกษาโอกาสเข้าไปทำงานแย่งกัน แต่ยุคทุกวันนี้เปลี่ยนไปมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกเพียงแค่ว่า ในเมื่อเราเรียนรู้มาแล้วเราเรียนรู้และศึกษาเรา อุตส่าห์เอาตัวเองไปเรียนในระบบจบวุฒิปวชปวส ปริญญาตรีปริญญาโทอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ อุตส่าห์เรียนแล้วอ่ะมีความรู้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งนี่ถ้ามีโอกาสดีๆครับ ที่มันจะพาเรา ที่มันสามารถที่จะทำให้ครอบครัวเราอยู่ดีกินดีได้นะครับ เป็นโอกาสดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเราได้เป็นโอกาสดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงวงตระกูลเราได้สำคัญเราต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ บางครั้งเราเอา ปัญหาของคนทุกวันนี้ ที่ไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่วุฒิการศึกษามันไม่ใช่เรื่องของความรู้เป็นเพียงความรู้ที่เยอะเกินไป เรามีความรู้ที่เยอะมากเรามีประสบการณ์ที่เยอะมากจนบางครั้งเนี่ยเราความรู้เรามาตัดสินซึ่งความรู้ที่เรามีมันเพียงแค่เล็กน้อยจากโลกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความคิดผมนะ ไหนๆก็เรียนมาแล้วเนาะเรียนมาสูงจบมาก็ สูงนะครับ ลองดูว่าอะไรที่มันสามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จได้แล้วก็ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยชีวิตเราก็จะล่องลอยไปแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ โอเคก็ ไม่รู้อะไรแล้วเนาะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ผมสรุปอย่างนี้ว่า เราเรียนเพื่อมีความรู้ เมื่อเรามีความรู้แล้ว เราก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขา ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเข้ามาหาเรานะครับอย่าเพิ่งตัดโอกาส ให้มองว่าโอกาสนั้นเนี่ยจะนำพาเราไปสู่ สิ่งดีๆได้ไหม ถ้าได้นะครับเราก็ลองตัดสินใจลองดูลองศึกษาดูถ้าไม่ใช่เราก็ตัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้ที่เรามีถ้าเราเอามาใช้ไม่ดีมันจะทำให้เราแบบ หลงระเริงไปไกลเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่แชร์เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือว่า ปัญหาของทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของความเคยชิน เราเองเนี่ยเราเรียกว่าอะไรเราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะทำตามความเคยชินเนาะ สมมุติเราเรียนบัญชีมาเนี่ยจบเรียนบัญชีมาจบปริญญาตรีเราก็ทำบัญชีมาตั้งแต่จบจน15ปี20ปีทำแต่งานบัญชีเนาะ แต่ถามว่าชอบไหม ถามว่าชอบไหมชอบแต่ก็มีสิ่งที่ชอบกว่านะแต่ในมุมมองคิดว่า ถ้าไปทำอย่างอื่นอาจจะทำไม่เป็นเนาะ เพราะเราทำบัญชีมาทั้งชีวิต แต่ชอบอย่างอื่นไม่ชอบ บางคนจบหมอมาเนี่ยถามว่าชอบหมอไหมไม่ชอบนะแต่บางครั้งก็คิดว่า เราเรียนหมอมาขนาดนี้โอกาสคนที่จะเรียนหมอได้เนี่ยมันยากนะ แล้วเราเองก็เรียนหมอมาขนาดนี้รายได้ก็ดีเราไปทำอาชีพอื่นทำไมทั้งที่มีอาชีพอื่นอยู่แล้ว มีอาชีพอื่นที่เรารักอยู่บางคนที่เป็นหมอนะ จบหมอมาก็จริงรายได้ดีจริงนะแต่ก็ตัดอาชีพหมอเพราะเขาทำในสิ่งที่เรารักเขาไปหาสิ่งที่เขารักแล้วสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จสิ่งนั้นไปเพราะฉะนั้นเราอย่ายึดติด อย่าไปยึดติดสิ่งที่เรามีมานะครับเราจบมาเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอเราทำสิ่งนั้นบ่อยๆเข้าคนที่ทำบัญชีเข้าก็จะคิดว่าตัวเองชอบบัญชีคนที่ทำสิ่งนั้นทุกวันทุกวันเข้าก็คิดว่าตัวเองชอบสิ่งนั้นนะครับอย่าให้สิ่งนั้นมาเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ คุณต้องเลือกเองว่าคุณชอบอะไรแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณชอบก็จะดีที่สุดเนาะ ก็โอเควันนี้วันอาทิตย์ที่23ตุลาคมนะครับใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับวันนี้ก็ขอแชร์ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ปั๊บจบ